ก็ไม่ค่อยดีฝุ่นเยอะรัฐบาลก็จัดการไม่ได้แต่รัฐบาลเพื่อไทยมีแผนไว้หมดแล้วค่ะว่าเราจะทำอย่างไรกันบ้างโดยเฉพาะกับพี่น้องทางภาคเหนือในตอนนี้ที่เดือดร้อนกันมากนะคะ พี่น้องคะ อีกอึดใจเดียวค่ะได้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ ชีวิตต้องดีขึ้นแน่นอนค่ะ ขอให้พี่น้องทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะและยังมีท่านปราศรัยท่านอื่นๆอีกเยอะแยะเลยค่ะที่จะมาเล่าให้ฟังว่าถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วพี่น้องจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นยังไงบ้างและยังมีท่านปราศรัยท่านอื่นๆอีกเยอะแยะเลยค่ะที่จะมาเล่าให้ฟังว่าพรรคถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วพี่น้องจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นยังไงบ้างขอฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
มันปากกาเป็นอาวุธสำคัญพวกเรานั้นเลือกเพื่อไทย
ลองให้นายกนายณัฐวุฒิใสยเกื้อถือมาตรา สี่สิบสี่ สักวันสิเอา เอาประยุทธ์ถือมาตรา สี่สิบสี่ เกือบห้าปีให้ผมถือวันเดียวรับรองว่าผมจะสร้างผลงานที่เกิดความสุขให้กับคนไทยทั้งชาติโดยการสั่งจับประยุทธ์และสามปอไปขังครับ พี่น้องประชาชนจะแห่แหนชัยโยโห่ร้อง ขังคุกแล้วไม่ใช่ครับรังแกกันเกินไปเอาไปไว้ที่เดิมของหลินหุ้ยนั่นแหละ ผมพูดตรงๆนะถ้าทักษิณเป็นนายกต่อเนื่องกันแปดปีบ้านเมืองนี้เจริญไปนานแล้ว ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลต่อเนื่องกันแปดปีประเทศนี้ไม่มีคนจนแล้ว เลือกตั้งอยู่ใช่ไหมครับ แต่มันเวรกรรมอะไรก็ไม่รู้อยู่กับพวกนี้มาแปดปีในระหว่างที่กำลังรอบัตรเลือกตั้งจะช็อกตายกับบิลค่าไฟซะก่อนครับ หลายคนเห็นบิลค่าไฟเดือนนี้เกือบ heat stroke ขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นดุดันไม่เกรงใจใคร แล้วประยุทธ์ก็ไม่รับผิดชอบอะไรนะครับ ให้ลูกน้องออกมาบอกว่าเหตุที่ค่าไฟขึ้นเอาขึ้นเอาแล้วก็แพงจัดโวยวายกันทั้งบ้านทั้งเมืองเวลานี้เป็นเพราะรัฐบาลยิ่งลักษณ์เมื่อแปดปีกว่าๆที่แล้ว ว้า สถานการณ์ปัญหาบ้านเมืองมันจะสักรูถอยหลังกันได้ขนาดนั้นเชียวเหรอครับ ค่าไฟมันขึ้นเดือนนี้ แล้วมันแพงเรื่อยมาตลอดเวลา เจ็ดแปด ปี แต่นู่นฮะชี้ข้ามไปที่นายกปูดีมันไม่บอกว่าที่ค่าไฟแพงเพราะทักษิณซื้อการไฟฟ้าไปแล้วครับ แปดปีที่ผ่านมา ประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ใช้อำนาจคสช.ปลดกรรมการกำกับกิจการพลังงานแล้วก็ตั้งขึ้นใหม่ กำลังการผลิตเหลือเฟือตั้งห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้มีการเจรจากับภาคเอกชน รักษาระดับราคาป้องกันความเสี่ยงไว้ให้ประชาชน เพิ่งไป ต่อสัญญาครับ ซื้อไฟฟ้าจากลาว สัญญายาวสามสิบห้าปี ยาวมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ประวัติการ เรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นในรัฐบาลปัจจุบัน เกิดขึ้นในรอบแปดปีที่ผ่านมา แต่ว่า พอเกิดปัญหาเนี่ย ไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรนะครับ ชี้ส่งเดชไปรัฐบาลชุดที่แล้วรัฐบาลชุดที่แล้วมันคงลืมนึกว่าไอ้ชุดที่แล้วหมายถึงว่าก่อนสี่ปีเนี่ยมันก็เป็นนายกเหมือนกันนะครับ
เบี่ยงเบนไม่ให้ไปใส่ใจกับยาเสพติด เราจะใช้องค์กรรัฐไม่ว่าจะเป็นอสม นะครับไม่ว่าจะเป็นอบตไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านเราต้องใกล้ชิดกับเยาวชนของเราอย่างไรก็ตาม ถึงแม้จะใกล้ชิดยังไงก็ตามที คนชั่วมีทุกสังคมครับ ผมเชื่อว่าการบริหารจัดการ การจับยาบ้าผู้ผลิตผู้ค้าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากครับ ท่านบอกบอกว่ามีปัญหาเยอะมาก มีหน่วยงานรัฐหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถ้าเกิดหน่วยงานนี้ทำหน่วยงานนี้ไม่ทำก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ผมว่าง่ายที่สุดนะครับ ไม่ว่านายกรัฐมนตรีจะเป็นใครก็ตามทีจากพรรคเพื่อไทยนายกรัฐมนตรีท่านนั้นจะนั่งหัวโต๊ะรับเป็นเจ้าภาพในการบริหารจัดการเรื่องยาเสพติดอย่างเด็ดขาด ต้องหมดสิ้นไปภายในหนึ่งปี ยึดทรัพย์ให้ได้รวดเร็ว